น้องทำงานร้านกาแฟค่ะ น้องเป็นคนชอบทำกาแฟแล้วก็กินกาแฟค่ะ
รสชาติเนี่ยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะราคาถูกด้วยเราชอบกินแบบไหนก็ให้ลูกค้าเป็นกินแบบนั้นเหมือนกันนะคะ
เขาพยายามปรับปรุงร้านของตัวเองเพื่อให้ลูกค้าค่ะ รู้สึกประทับใจในตัวของการบริการของเขา
สู่แดนสยาม
ท่านผู้ชมครับที่ ริม ไร่มันสำปะหลังแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายนะครับเส้นทางไปบ้านน้ำลัดจะเป็นเส้นทาง ที่รถไม่มาก สัญจรไปมาแต่ว่าข้างๆทางก็จะมีร้านกาแฟ เรียกว่ากาแฟสโลบาร์เป็นกาแฟที่คนทำต้องใช้สมาธิพอสมควรว่าอุปกรณ์คือ เป็นกาแฟแบบ ตลาดนัด ไม่ใช่กาแฟที่มันเป็นร้านหรือเป็นคาเฟ่ที่ติดตั้งใหญ่นะครับเป็นเหมือนตลาดนัดชั่วคราวตั้งเสร็จตอนเช้า บริการเสร็จ ตอนเย็น ก็ ขนกลับบ้านนะครับนี่คือร้านกาแฟสโลบาร์ ของ วัยรุ่นสร้างตัวคู่หนึ่งนะครับน้องโบกับน้องเพลง คุณโบกับคุณเพลงเนี่ยถือว่าเป็น คู่ชีวิตทีเดียวที่กันร่วมกันสร้างร้านกาแฟเล็กๆอยู่กลางป่าไร่มันสำปะหลังนะครับ เป็น ไร่มันที่ ตอนฤดูนี้ก็จะอาจจะมีการถางมันบ้างนะครับแต่ว่าพอฤดู ร้อนก็จะ โล่งนะครับ พอฤดูฝนก็จะมีต้นมันเต็มไปหมดเลยบรรยากาศตัวนี้เป็นป่า นะครับ ซึ่งก็ถ้าไม่ใจกล้าพอก็ไม่กล้าตั้งร้านนี้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะตั้งแล้วจะมีคนผ่านมาไหมหรือผ่านมาก็จะกล้ากินร้านเราไหม แต่ว่าด้วยความตั้งใจที่ สองหนุ่มสาวคู่นี้นะฮะตั้งใจอยากจะ สร้างฐานะด้วยการมาเริ่มต้น ตั้งร้านกาแฟริมถนนก่อนนะครับในอนาคตเขาอาจจะ ตั้งเป็นร้านใหญ่ก็ได้นะครับวันนี้อาจจะอยู่ในสถานะเป็นร้านข้างถนนนะครับแต่รสชาติเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องมาชิมก่อนนะครับ ถ้าได้มาชิมแล้วจะรู้สึกทันทีว่าร้านใหญ่ๆที่เราเข้าไปที่มีแอร์มีที่ถ่ายรูปมีที่เซลฟี่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านี้เลยนะครับที่นี่ไม่ได้ด้อยไปกว่าร้านใหญ่ๆเลยนะครับจะสังเกตดู ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
จากแรก ๆ เลยนะคะ น้องทำงานร้านกาแฟค่ะ น้องเป็นคนชอบทำกาแฟแล้วก็กินกาแฟค่ะ น้องทำงานร้านกาแฟได้อยู่สักพักหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ช่วงโควิดอะค่ะ มี การที่แบบเศรษฐกิจมันเริ่มไม่อยู่ตัวค่ะ คนเข้าร้านกาแฟน้อยลงทำให้ร้านกาแฟของเขาอะจะต้องปิดตัวลง ทีนี้เขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอะค่ะ เคยไปสมัครพวกตามร้านกาแฟแล้ว แต่ว่า ร้านบางทีก็แบบค่อนข้างไกลค่ะ ไกลจากที่บ้านขับรถออกไปตอนเช้ากลับมาตอนเย็น มันไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็เงินที่เขาให้ค่ะมันค่อนข้างน้อยซึ่งมันสวนทางกับเศรษฐกิจในช่วงที่เป็นโควิดนั้นน่ะค่ะ ค่ะแล้วก็ น้องก็เลยอยากทำเป็นพวกแบบกาแฟ slow bar เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบกินกาแฟอยู่แล้วค่ะ ก็น้องก็เริ่มตั้งใจทำเป็นพวกกาแฟ slow bar ค่ะเพราะว่า ขั้นตอนมันดูไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟเพราะว่าเนื่องจากว่าจะไปเปิดร้านที่แบบว่าเราใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีแบบมันก็ต้องเสียค่าเช่าด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คืองบประมาณเรามีไม่ถึงเราก็เลยจะเริ่มจากจุดเล็กๆก็คือเปิดร้าน slow bar แล้วก็เริ่มคิดค้นสูตรค่ะเอาสูตรมาพัฒนาสูตรจากที่ร้านเดิมมาพัฒนาใหม่อย่างเงี้ยค่ะเพิ่มสูตรของตัวเองเข้าไปค่ะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วก็มีการทำสูตรของตัวเองเพิ่มเริ่มจากการพัฒนาตอนแรกเราจะใช้หม้อต้มแบบ 100% นะคะที่ในการทำกาแฟค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเรารู้สึกว่าหม้อต้มเนี่ยกลิ่นของเขายังไม่หอม แล้วก็แบบมันยังไม่โดนใจลูกค้าโดยสำหรับเราก็คิดว่ามันก็ยังไม่โดนใจลูกค้าโดยตัวของเราเองนะคะเราก็เลยพัฒนาเปลี่ยนเป็นเครื่อง ที่ว่าเป็นปั๊มมือเอาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแผนว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่า เรารู้สึกว่ากาแฟที่เราทำออกมามันจะพิเศษจนใครๆก็ต้องมาค่ะประทับใจเหรอคะก็เป็นพวกกลิ่นกาแฟค่ะเมล็ดกาแฟที่ บางครั้งเขารู้สึกว่าอาจจะไม่เหมือนที่อื่นค่ะอาจจะมีความรู้สึกที่มันเข้มข้นกว่ามันเขาเรียกว่ามันนัวกว่าค่ะรสชาติที่มันนุ่มนวลกว่าแล้วก็เรื่องราคาค่ะเพราะว่าราคาเราไม่ได้ตั้งราคาที่สูงโดดมากเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำ
เป็นลูกค้าประจำค่ะจะเป็นขออนุญาตพูดถึงลูกค้าประจำเลยนะคะจะเป็นพยาบาลตำรวจทหารพนักงาน กรมสาธารณสุขแล้วก็พนักงานจาก ศาลศาลากลางค่ะจะเป็นลูกค้าประจำที่แวะเวียนมาบ่อยๆเลย จำได้ว่าร้านเราตั้งอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรก็มีการขอไลน์ขอเพจเพื่อไปติดต่อว่า ร้านเราเปิดไหมอะไรไงเพื่อที่จะได้กลับมาอุดหนุนเราตั้งแต่เรายังไม่ได้ทำซุ้มค่ะตรงซุ้มข้างหลังนี่จะเป็น แม่มาทำให้เพราะว่าจากเดิมตั้งเป็นด้านหน้าค่ะแล้วรู้สึกว่าเวลาลมมาค่ะมันไม่ค่อย อยู่ตัวแบบมันมีการโอนเอ็นตลอดเวลาเราก็ต้องแบบ ปั๊มกาแฟอยู่ก็ต้องรีบไปจับเสาอะไรเงี้ยค่ะแบบกลัวเต็นท์มันปลิวก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบตั้งเสาแบบนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรื่องเส้นทางการเดินทางนี่คิดว่าไม่ยากนะคะหาไม่ยากเลยนะคะแล้วก็ จะเป็นเรื่องที่จอดรถ ส่วนมากก็ลูกค้าบางคนก็จอดบนฟุตบาทบางคนก็จอดด้านล่างก็ทำให้แบบ เวลาคนอื่นเขาสัญจรทางนี้มันก็อาจจะมีติดขัดบ้างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีร้านกาแฟช่วงก่อนจะมีร้านกาแฟที่มาเปิดเหมือนกันค่ะทำทุกอย่างเหมือนกันเลยแต่ก็ ลูกค้าค่ะเขาจำได้ว่าเป็นเราเขาก็ ซื้อของเราแต่ช่วงนั้นก็จะโดนร้านที่ว่ามาเปิดด้วยกันค่ะที่เป็นร้านกาแฟสโลบาร์เหมือนกันก็จะแบบเหมือนมา แย่งลูกค้าบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะถ้าลูกค้าจำได้เขาก็จะจำได้อยู่ดีค่ะเป็นลูกค้าประจำหมดเลยค่ะ ของเป็นมาจาก กระทรวงสาธารณสุขค่ะเขาจะมาทุกเที่ยงเลยเวลากินข้าวเสร็จเพราะว่าเขาต้องผ่านทางนี้เขาก็จะมาแวะทุกวันเลยค่ะ พิเศษเหรอคะก็น่าจะเป็นการบริการแล้วก็เรื่องของรสชาติกาแฟ ที่เอามาปรับปรุงพัฒนาขึ้นค่ะเมื่อก่อนอยู่ร้านยังไงก็เอามาใช้กับที่นี่ค่ะการบริการก็ยังเหมือนเดิม บริการเหมือนเราอยู่ในร้านใหญ่ร้านหนึ่งเลยค่ะแต่อาจจะไม่ได้ทั่วถึงแบบ เราก็เป็นฟรีสไตล์เนาะลูกค้าได้แก้วกาแฟแล้วก็นั่งกันคนละที่ละทางอยู่แล้วนะ
คิดว่าจะอยู่อย่างนี้ยาวไปหรือว่ามีแผนจะทำอะไรสร้างร้านสร้างอะไรอนาคต
มีแผนสร้างร้านค่ะแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ที่นี่เพราะว่าตรงนี้มันสร้างไม่ได้อาจจะไปหาที่ข้างนอกทำแต่ก็กลัวว่าลูกค้าประจำที่เขาผ่านเส้นนี้อยู่แล้วค่ะ ก็อาจจะไม่ได้กินกาแฟอร่อยๆ <laughs> เขาประทับใจเขาที่เขาเป็นคนเก่งคนนึงอะค่ะเขามีการพัฒนาอยู่ตลอด เขาพยายามปรับปรุงร้านของตัวเองเพื่อให้ลูกค้าค่ะรู้สึกประทับใจในตัวของการบริการของเขาแล้วก็ประทับใจในตัว ร้านของเขาค่ะอาจจะไม่ได้แบบหรูหรามากมายแต่ว่า บรรยากาศค่ะมันดีแล้วก็เขาเป็นคนที่ขยัน เขาก็จะคิดค้นสูตรของเขาอยู่ตลอดอะค่ะ แล้วก็แบบ เขาซีเรียสเรื่องกาแฟ ว่า กาแฟของเขาจะต้องมีกลิ่นหอมแบบนั้นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยู่ที่ลูกค้าประจำเงี้ยค่ะส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำหมดแล้วค่ะ แบบ เออ มันก็มีขาจรบ้างมี ลูกค้าประจำบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำถ้าแบบ เรื่องที่ คนเก่ากลับมาก็เป็นเรื่องรสชาติแต่ถ้าคนใหม่ใช่ไหมคะ ก็ มาแล้วก็ จะกลับส่วนมากก็จะกลับมาซื้อเหมือนเดิมก็บอกว่าเรื่องรสชาติเนี่ยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะราคาถูกด้วย เลือกของที่แบบคือเราชอบกินแบบไหนก็ให้ลูกค้าเป็นกินแบบนั้นเหมือนกันนะคะแบบก็ใช้ของดีอยู่ ระดับหนึ่งถ้าพูดง่ายๆนะคะก็ใช้ของดีเหมือนกันค่ะ ของตอนนี้ก็ขึ้นราคาด้วย <chuckles> ถ้าแบบลดต้นทุนใช่ไหมคะก็ มันไม่ได้อะ ก็ต้องใช้เหมือนเดิมแต่จะขึ้นราคาลูกค้าประมาณเมนูละ5บาท
คือตอนนี้ของดีของมีคุณภาพ
ใช่ ก็แพงขึ้น
มาตรฐานร้านทั่วไป
ใช่
แต่ราคาต่างหากที่ยังน้อยกว่าที่อื่น
ใช่ค่ะ <chuckles> ก็เดี๋ยววันที่1ตุลาก็จะขึ้นแล้วค่ะ อืม